หลังจากมีเสียงเรียกร้องกันมานานนะครับ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะมานำเสนอเรื่องราวของ รถลาย Moon Eyes นะครับ รถสีเหลืองลายลูกตาเนี่ยทำไมคนถึงชอบกันมากนักหนานะครับ แล้วก็ Hot Wheels และแบรนด์อื่นๆเนี่ยทำรถ Moon Eyes คันไหนออกมากันบ้าง แต่คลิปเดียวจะไม่หมดนะครับ ผมเลยแบ่งเป็น 2 คลิปสำหรับวันนี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของประวัติของ Moon Eyes นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็น รถ Hot Wheels และรถแบรนด์ต่างๆ ที่ทำเป็นลาย Moon Eyes ขึ้นมาครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้วไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ แบรนด์ Moon Eyes นะครับ เริ่มต้นมาจากชาวอเมริกันที่ชื่อว่าดีนมูนนะครับ ดีนมูนเกิดในปี 1927 โดยพ่อของเขาเนี่ยจะมีคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Moon Cafe นะครับ เขาก็ทำงานในคาเฟ่ของคุณพ่อไปด้วย แล้วก็ทำการเรียนรู้การแต่งรถสไตล์ Hot Rod หรือรถซิ่งอเมริกันเนี่ยที่อู่หลังคาเฟ่ของคุณพ่อของเขานะครับ หลังจากสั่งสมประสบการณ์มาหลายปีเขาก็เริ่มเอารถไปแข่งนะครับ รถ Hot Rod ของเขาก็ได้ไปแข่งที่เอลมิลาชดรายเลกนะครับ หรือทะเลสาบที่แห้งไปนะฮะ หรือว่า Bonneville Salt Flats นะครับ สนามแข่งที่เป็นพื้นเกลือที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆหน้านี้ไปแล้วนะครับ รถของดีนมูนก็จะมีลักษณะโดดเด่นนะครับ ก็คือมีโลโก้ Moon Eyes นะครับที่เป็นลูกตา 2 อัน แล้วก็มีคำว่า Moon เขียนอยู่ข้างใน สีก็จะเป็นสีเฉพาะของเขานะครับ เป็นสีเหลืองสดใสนะครับ นอกจากนั้นชิ้นส่วนเช่นชิ้นกันชนเนี่ยก็จะมีการชุบเป็นโครเมียมสีเงิน ให้เป็นเงางามแบบนี้นะครับ ซึ่งรถ Hot Wheels เนี่ยก็ถอดแบบรถสไตล์ Moon Eye ออกมาในรถหลาย ๆ คันที่เขาผลิตขึ้นนะครับ นอกจากทำรถ Hot Rod แล้วนะครับดีนมูนเขาก็ยังผลิตอุปกรณ์แต่งรถแล้วก็เครื่องใช้ต่าง ๆ นะครับ ที่เป็น แบรนด์ของเขาเองนะครับ เรียกว่า Moon Equip แล้วก็ Moon Product ทั้ง Moon Equip แล้วก็ Moon Product เนี่ยขายดีมากนะครับ จนทำให้ดีนมูนเนี่ยตัดสินใจย้ายร้านของเขาแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยไปอยู่ที่ Santa Fe Spring California นะครับ แล้วก็ให้ชื่อว่า Moon Equipment Buildings นะครับ Hot Wheels ก็ใช้ Moon Equipment Buildings เนี่ยมาเป็น background ในชุด Moon Eyes หลายๆชุดนะครับ เช่นชุดทีม Transport ชุดนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Moon Eyes Machine Shop นี่นะครับ หรือว่ารถพรีเมียมแพ็คคู่ชุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น Moon Eye Machine Shop เช่นเดียวกัน นี่ครับ ตึกก็จะเป็นสีเหลืองสดใสแบบนี้เลยครับ ดีนมูนนะครับได้วางรากฐาน Moon Eyes อย่างดี แล้วก็ทำให้แบรนด์ Moon Eyes เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ จนกระทั่งในปี 1987 เนี่ยเขาก็เสียชีวิตลงนะฮะ คู่ค้าของดีนมูนนะครับที่ชื่อว่าชิเกะสุกานุมะ ที่นำผลิตภัณฑ์ของ Moon Eyes ไปขายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ตัดสินใจรวบรวมเงินแล้วก็ take over แบรนด์ Moon Eyes ไปนะฮะทำให้ตอนนี้เจ้าของของ Moon Eyes เนี่ยกลายเป็นคนญี่ปุ่นไปครับ ก็มีการเปิดร้าน Moon Eyes สาขาที่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ และคุณชิเกะเนี่ยก็ยังสานต่อตำนานของดีนมูนต่อไปนะครับ โดยคุณชิเกะเนี่ยก็ได้เก็บร้าน Moon Eyes สาขาอเมริกาไว้นะครับ ก็กลายเป็น Moon Eyes USA นะครับ ร้านที่ Santa Fe Spring ก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นก็ยังได้ทำการกว้านซื้อ character ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Hot Rod นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Rat Fink เจ้าหนูที่อยู่คู่กันกับวงการการแต่งรถนะครับ แล้วก็มีการออกผลิตภัณฑ์ของ Moon Eyes มามากมายนะครับ ทั้งผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับแต่งรถ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของกระจุกกระจิกตกแต่งบ้านได้นะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยก็ยังมีโลโก้เฉพาะก็คือโลโก้ Moon Eyes ที่ยังเป็นรูปตาสองดวง แล้วก็มีคำว่า Moon เขียนอยู่ข้างในนะครับ สำหรับ Hot Wheels Matchbox แล้วก็รถแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ได้มีการนำลิขสิทธิ์มาสร้างเป็นรถ Moon Eyes ขึ้นมา แล้วเราก็จะไปติดตามชมรถ Moon Eyes กันในตอนหน้านะครับว่ามันมีรุ่นไหนคันไหนออกมาบ้าง วันนี้ผมเอามาให้ดูเป็นออเดิร์ฟนิดหน่อยนะครับ ตามที่อยู่ในคลิปนี้เลยครับ นอกจากรถเหล็กแล้วนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนของ Moon Eyes เนี่ย ในประเทศไทยเรามี Moon Shop นะครับ ร้าน Official ของ Moon Eyes มาตั้งอยู่เป็น1ใน 3 สาขานะครับ นอกจากที่อเมริกาแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าใครอยู่ใกล้แล้วก็สนใจสินค้า Moon Eyes เนี่ย สามารถแวะไปดูได้นะครับ ร้านอยู่ที่ใกล้ๆกับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ ใครอยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ